สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Astracraft ครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว PVP นะครับ เป็นแบบ Sandbox นะฮะ เราสามารถที่จะปรับแต่งตัวรถนะครับ ไปต่อสู้กับคนอื่นได้นั่นเองนะ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดเซิร์ฟ global เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับภาษาไทย โหลดผ่าน store ไทยได้เลยนะครับผม ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ เกมนี้จะเป็นของทางค่าย NetEase นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกหลายเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เพราะว่า ping มันน้อยที่สุดแล้วนะครับ ผมก็เลือกเอาเนาะ แล้วแต่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนยังไงนะครับอ่ะก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับผม มาเลยนี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการปรับแต่งไว้นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะทำการปรับแต่งได้เลยนะ ว่าเราจะให้รถเราเป็นแบบไหนออกแบบยังไงนะครับ กดเข้ามาดูตรงนี้ครับ นี่มันจะมีโหมดแบบว่า create นะครับ แล้วก็ versus ตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะฮะนี่ครับตรงนี้จะเป็นการฝึกฝนนะครับ ก็ใครที่เข้ามาได้เริ่มแรกก็ลองฝึกฝนก่อนนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆ มีโหมดตะลุมบอล โหมด storm โหมดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะมาดูที่ Infinity Arena นะครับนี่ครับกดเข้ามานะครับ ก็กดเข้ามาดูรถของผมนะครับ ที่ผมปรับแต่งไว้นี่ฮะอันนี้ครับ เราสามารถที่จะทำการปรับแต่งได้เลยครับ ว่าเราจะให้รถเราเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ใส่ตัวแบบนี่ฮะตรงเท้าตรงนี้นะครับ ให้มันวิ่งไปนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับ เราจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมจะเปลี่ยนอาวุธจะใส่อะไรยังไงนะครับ ก็สามารถลากสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมมันจะมีให้เราใส่ตรงนี้อยู่นะครับ ใส่แบบเนี่ยต่อเข้ามาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะแบบไม่ต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดแบบว่าลบได้นะครับ ผมกดลบออกได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะประมาณนี้นะครับ เนี่ยกดออกมานะครับ แล้วก็ลบเนี่ยฮะจึ๊บๆนะครับ ตัวเกมมันจะสอนอยู่แหละนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศเลยละกันนะครับ ก็ บรรยากาศการต่อสู้เป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันมีเห็นไหมแบบป้องกันได้ด้วยนะเนี่ยใส่แบบตัวป้องกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ป้องกันไม่ให้เราโดนยิงอ่ะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะเป็นแบบตัวป้องกันอ่ะนะครับ นี่ป้องกันแบบหน้าหลังเฮ้ยมันป้องกันได้อันเดียวเหรอ ใส่เข้าไปนี่แบบนี้ครับผม ถ้าเกิดจะแบบหมุนก็หมุนได้นะครับเฮ้ยผมต้องหมุนอันนี้ดินี่ฮะหมุนแบบนี้ครับเห็นไหม ใส่ไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมโอเค ทีนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วก็กดจับคู่ครับ อันนี้เป็นแบบโหมดธรรมดาธรรมดานะครับ ลองไปต่อสู้คร่าวๆก่อนนะฮะให้มาดูบรรยากาศนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดเราจะปรับแต่งต่อนะครับ ถ้าเกิดโอเคแล้วนะครับ ก็กดออกสู้ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยตรงนี้ฮะ มาแล้วนี่ครับผมจัดไป ดูนี่มีใครหรือเปล่านะครับ ลองออกมาต่อสู้ดูนะ มีใครมาสู้กับผมอันนี้ไงมีแล้วมีแล้ว ยิงนี่แน่ยิงยิง โอ้มันเล็งอยู่หรือเปล่า นี่ครับนี่เห็นไหมฮะ ยิงแบบนี้ครับผม เรามาทดลองรถเราก่อนได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่แน่เอาเรียบร้อย ยิงครับผม นี่ ปืนก็มีหลากหลายแบบนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม ตูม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 นี่ครับ อันนี้แบบเป็นการแบบเข้ามาแบบต่อสู้ระยะใกล้อะไรอย่างนี้ก็มีครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ มีใครเข้ามาสู้กับเราอีกเปล่านะฮะ ตอนนี้ไม่มีนะครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน นี่แน่มาเข้ามาเหรอเข้ามาเหรอ นี่แน่มายิงปืนเข้าไปตูมอุ้ย อุ้ยยิงไม่ได้ว่ะเอามันจะตายแล้วนี่ว่ะ ยิงเข้าไปดิครับนี่ยิงเข้าไป อันนั้นมันยิงต่อมันยิงต่อยิงต่อยิงต่อ นี่ยิงครับยิงยิงยิงให้มันพังให้หมดนี่เรียบร้อยไม่เหลือซาก นี่ครับผมนี่ครับผม <laughs> เป็นประมาณนี้ครับเราสามารถซ่อมแซมได้นะเนี่ยกดซ่อมแซมก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีให้ซ่อมแซมตลอดนะครับผม นี่ มีเปล่ามาอีกเปล่ามาสู้อีกเปล่าเพื่อน เป็นการทดลองครับทดลอง ชึบ นี่ไม่มีใครมาแล้วนี่หว่า ถ้าเกิดไม่มีแบบอะไรสู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะแบบออกไปได้เอาเฮ้ย <laughs> นอนหงายอย่างนี้เฉยเลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะแบบออกไปข้างนอกได้นะครับไปแบบ ดูในส่วนอื่นๆต่อใหม่ได้นะครับผมกดออกไปโอเคนะครับยืนยันการสลายตัวหน่อย กดออกมาครับแล้วก็ ออกก่อนดีกว่านะครับผม โอเคนี่ออกไปเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้โหมดที่เข้ามาเนาะ นี่ครับผมกลับไปที่ล็อบบี้นะครับแล้วก็ไปเลือกโหมดอื่นๆต่อได้นะครับซึ่งมันก็มีไงลองมาดูตรง Create ตรงนี้นะครับนี่ฮะมีโหมดอื่นๆเพียบเลยเห็นไหมเราก็ลองกดเข้ามาดูสักอันนึงนะครับSolo Wonder นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะเป็นยังไงวะ กดจับคู่ดูดิ มาแล้ว อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะโหมดนี้นะครับ ปรับแต่งได้ป่ะทำไมมันดูตัวเล็กๆยังไงไม่รู้นะครับ ตัวรถผมแบบ โหเล็กมากเลยอะไม่มีอะไรเลยไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเราควรจะปรับแต่งก่อนออกไปสู้นะฮะ <laughs> เฮ้ยผมว่าผมออกก่อนดีกว่าว่ะอันนี้นะครับไม่มีใครเข้านะฮะก็ตัวเกมมันเพิ่งเปิดนะอาจจะแบบยังมีคนที่แบบเล่นน้อยอยู่นะครับผม แล้วก็กดเข้ามาดูหน่อยซิเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้โหมดอันนี้ อันนี้ดูซิโหมดปาร์ตี้ ลองดูครับโหมดปาร์ตี้นี่มีอันนี้ครับมีแบบคือมีเยอะมากเลยนะโหมดให้เราไปเล่นนะครับผมมีโหมดฟุตบอลด้วยมีสงครามรถถังก็มีนะครับดูดิเห็นไหมลองไปดูฟุตบอลไหมนะครับแล้วก็ดูคลิปแนะนำก่อนก็ได้นะครับมันจะมีการแนะนำให้เรานี่ ฮะเป็นโหมด
Players will be divided into two teams of three in bumper soccer.
แบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปแบบ แข่งกับชาวบ้านชาวช่องก็ได้
All arms will be equipped with a new repulsion field module that blasts balls away from the area.
นี่ฮะประมาณนี้ ตัวเกมมันก็ จะมีสอนเนาะว่าเล่นยังไงอะไรแบบไหน บ้างนะครับ นี่เห็นไหม
Get the Ball into the opponent's goal to score.
ประมาณนี้ประมาณนี้ กดข้ามคลิปออกไปนะครับโหมดอื่นก็เหมือนกันครับมันก็จะมีการแนะนำเนาะ แนะนำว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับลองดูที่โหมดรถถัง ผมอันนี้คือแบบผมจับคู่จับคู่เลยลองดูนะว่ามีใครมาหรือเปล่า ถ้าเกิดจับคู่นานเกินไปก็ไปเล่นโหมดอื่นนะครับ เกมมันเพิ่งเปิดไม่นานนะครับดังนั้นก็อาจจะแบบใช้เวลาหน่อยนะครับไม่มีไงออกแล้วกันนะครับผม <laughs> ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเมนูอื่นๆหน่อยละกันนะครับก็ setting เนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ปรับได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับก็ปรับเอาว่าจะแสงเงาอะไรยังไงแบบไหนนะครับปรับเอาเลยนะครับผมเสียงเสริงภาษานะครับก็มีหลายภาษาเหลือเกินนะครับผมมาปรับได้นะฮะแล้วก็ในส่วนอื่นๆร้านค้ากดเข้ามาดูนะครับมันจะมีให้เราแบบว่าสามารถที่จะมาสุ่มหาของอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีของนะครับเราถึงสามารถที่จะมาสุ่มได้นะครับผมนี่ฮะขายของอย่างอื่นนะครับก็มีนะครับเอาเงินในเกมมาซื้อได้ก็มีด้วยนะครับผม ก็ลองเข้ามาดูกันนะฮะแล้วก็Carnival ก็กดเข้ามาดูครับมีของอะไรแจกบ้างนะครับก็ลองดูนะ นี่ฮะอันนี้ผมรับของแล้วนี่มีแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดจะแลกก็กดยืนยันไป นะครับแค่นั้นเองเนาะแล้วก็มีเติมเงินครั้งแรกนะครับนี่ได้อะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นของดีหน่อยนะฮะเอาไว้เป็นอาวุธไปสู้กับชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็คร่าวๆแล้วกันในส่วนของตัวเกมนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูนะลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผมเป็นเกมที่น่าลองน่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับเราสามารถปรับแต่งรถเราได้เลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันนะครับไปละบ๊ายบายครับผม